เอาหนึ่งสองสาม
พูด
นี่ฮาว
เขาให้อธิบาย
อธิบาย
จะบอกว่าคือตัว ตัว
กระเช้า
จะเช้า
มันเคยมี
พออัดหน่อยไม่พูดเลย
ยืนยืนไอเนี่ยบนเส้นลวดอะที่ที่ที่มันอะไรอะที่มันเคยถ่ายนะ
อ๋อไอ้ที่มัน
นักกายกรรม
ระหว่างเขาอะเขาเขาเขาทำเออนะ
ใช่ใช่
เออไม่ไอ้ไอ้นั่นแหละเออ เคยดูสารคดี
นี่คือภาพรวมของ area ทั้งหมดที่มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นมรดกฝรั่งเศสเนี่ยคือประมาณเขาเริ่มปักหมุดบ้านพักหลังแรกที่นี่เมื่อปีคศหนึ่งสร้างบ้านพักหลังแรกแล้ว ก็เริ่มมีอาคารของ คหบดีชาวฝรั่งเศสทั้งนั้นนะคะ
เขาขึ้นมายังไงสมัยก่อนอะ
ก็ค่อยๆขึ้นมาค่ะ ค่อย ๆ แบบว่าทำทางเล็ก ๆ ขึ้นมาก่อน ก่อนที่ก่อนที่จะมาทำทางเพื่อจะตัดสินใจอยู่ถาวรเนี่ย หลังจากที่ฝรั่งเศสยึดเมืองยึดยึด
มันถึงนั่ง
ยึดไอ้เวียดนามได้แล้วเนี่ยเขาเริ่มทำบ้านพักครั้งเป็นบ้านพักผ่อนเนี่ยเพราะเดิมเหมือนก็เขาอยู่เมืองหนาวพอมาที่นี่มันเป็นเมืองร้อนเขาทนไม่ได้ใช่ไหมคะก็
เป็นช่วง
เดิมแล้วก็ไปสร้างที่ดาลัดก่อน
น่าจะ
พอคนลง
พอสร้างดาลัดเสร็จ
แค่ไม่
ที่นี่เลยเหมือนจะทำเป็นเมืองจำลองดาลัดเป็นบ้านพักผ่อน เป็นแหล่งพักผ่อนแหล่งที่สองแต่ว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิ
ไม่ยุ่งกับใคร
ไม่เราไม่มีใครลงมาไงบางทีก็คนเดียวก็คนเดียว
คือด้วยเส้นทางที่ยากลำบากแล้วก็ไกลเนี่ยคือสมัยที่ฝรั่งเศสยังอยู่เนี่ยจะมีว่าสัปดาห์จะมีการบริการขึ้นมาพักผ่อนที่นี่ประมาณสัปดาห์ละสองครั้ง คือหลังจากนั้นเนี่ยคือเสียดายว่าหลังจากที่เขาทำไว้แล้วเนี่ยใช้บริการที่นี่เพียง สี่สิบ กว่าปีเท่านั้น แล้วก็ มันเมื่อเขาแพ้สงครามเขาก็ต้องทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่ เมื่อทิ้งทุกอย่างไว้แล้วเนี่ย ก็จนร้างไปนานค่ะ หลังจากนั้น เมื่อ ดาลัดไอ้เมื่อดานังเนี่ยแยกตัวมาเป็นจังหวัด เขาก็เลยมีการว่าอยากจะพลิกฟื้น หมู่บ้านฝรั่งเศสอันนี้ขึ้นมา แล้วก็พอเข้ามาสำรวจจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เรื่องบ้านพักต่างๆ เนี่ย มันพังหมดแล้ว ที่ยังคงเหลืออยู่และยังเป็นของเดิมคือโรงบ่มไวน์โรงบ่มไวน์นี่สร้างที่หลังจากจากที่บ้านพักหลังแรก บ้านพักหลังแรก สร้าง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ปีคศนะคะ แต่โรงบ่มไวน์สร้าง
คู่กันเอียง
สร้าง
แม่ก็ทำ
สองศูนย์หนึ่งเก้า ไอ้สองศูนย์ทำไม
เยี่ยมมากเลย
ซึ่ง
การบ้านเก่ง
ซึ่ง ภาพรวมของที่เนี่ยคือร้อยกว่าปีประมาณร้อยกว่าปี แต่ว่าโรงบ่มไวน์เนี่ยครบพวกเราเนี่ยจะได้มาฉลองดื่มไวน์ที่นี่ อายุครบร้อยปี ปีนี้พอดีนะคะ
โอ้โห
ปีนี้พอดี
อย่าลืมนะหนึ่งศูนย์ศูนย์นะ
ใช่
เป็นเลขอีกอะ
ซึ่งซึ่งมันเป็นที่เราจะเข้าไปดูโรงบ่มไวน์เนี่ยทุกอย่างเป็นของเดิมหมดผนังที่เป็นอิฐมันจะมียางไม้ทา มีคือเมื่อก่อนเนี้ยเขาใช้แม้แต่กระทั่งใช้กากน้ำตาลใช้น้ำตาลมาทาไล้รวมกับปูนต่างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเราจะเห็นคือ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเราจะอธิบายไม่มีเวลาอธิบายแล้ว ทุกคนก็จะแตกตื่นแล้ว
คนเดียว
ค่ะแล้วก็จะมีอุณหภูมิซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย
นั่งไขว่ห้างไปเลย
โรงบ่มไวน์ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเพียง สิบสี่ หลุม แล้วก็มันเหมือนกับเราไปร้านเหล้าตอนนี้ใช่ไหมเราจะฝากเหล้าไว้โรงบ่มไวน์ที่นี่เหมือนกันก็คือ เอ่อพวกเศรษฐี
ไม่มีคนเลยไหมแดดต้องไปรับคนฝั่งโน้นมา
เศรษฐีชาวไอ้นี่เขาก็จะมาฝากฝากเหล้าไวน์คุณมาคุณก็มาเบิกไวน์ดื่ม
ใช่
เพื่อแล้วก็มาแบบชิลๆชมวิวอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมากันช่วงสายพร้อมๆกันเมื่อกี้
เออเนอะ
มาพักผ่อน เห็นไหมคะอากาศดีอากาศผิดกับข้างล่างเลยไหม
ก่อนหน้านี้ไม่มี
อากาศเย็นอากาศผิดกว่าเลย ซึ่งตรงเนี้ยก็ถึงได้ว่า อากาศดีที่สุดของเวียดนามดีกว่าดาลัด
อืม
ก็คือที่นี่เพราะว่าทางการแพทย์เขามาวิจัยแล้วอะไรแล้วค่ะ ก็คือทั้งด้วยทัศนียภาพทางแบบบอกอายตนะต่างๆ ที่นี่เราสัมผัสได้ทุกส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นเรามานี่อายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปีแน่นอนค่ะ
น่าจะไม่เอา